ส้มเช้งสามช่า อายุมากขึ้นก็ยิ่งแซ่บขึ้น
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับตัวแม่อย่างส้มเช้งสามช่าค่ะ ที่บอกเลยว่ายิ่งอายุมากก็ยิ่งแซ่บมาก เป็นลูกคนที่ 4 จากพี่น้องทั้งหมด 6 คนนะคะ จึงมีส้มเช้งเนี่ยเป็นน้องสาวของพี่เท่งเถิดเทิง และได้รับฉายาว่าตลกสวย และชีวิตของนางเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ตอนที่อยู่ชั้นป .6 นะคะ ก็ออกจากการเรียนและมารับจ้างทั่วไป รวมไปถึงการแสดงลิเกของคณะของญาติ จนอายุประมาณ 17-18 ค่ะ พี่ส้มเช้งเนี่ยก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นนักร้องตามคาเฟ่ พี่ส้มเช้งนะคะ เริ่มอาชีพการแสดงเนี่ยด้วยการแสดงลิเกค่ะ ให้กับคณะคืนเคงของพี่เท่งเถิดเทิง ต่อมาเนี่ยก็ได้รับเชิญให้มาแสดงร่วมกันกับสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านของบริษัท Workpoint และนั่นเองนะคะเป็นจุดเปลี่ยนของพี่ส้มเช้ง พอได้รับโอกาสครั้งใหญ่จากคุณปัญญานิรันดร์กุลให้มาแสดงตลกร่วมกับพี่หม่ำพี่เท่งและพี่โหน่งชาชาชาและใช้ชื่อในวงการว่าส้มเช้งสามช่าค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เรียกได้ว่าพี่ส้มเช้งเนี่ยสวยเช้งมากๆค่ะด้วยอายุที่มากขึ้นแต่ความสวยพัฒนาอยู่ตลอด จนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวฮอตอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนี่ยตามขายขนมจีบกันไม่ว่าเล่น แถมพี่ส้มเช้งเนี่ยยังบอกหมดเปลือกค่ะว่าทำศัลยกรรมที่ไหนอะไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เลิศมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset